สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ให้ทายว่าที่ไหนนะฮะ ที่นี่ก็คือ อุโมงค์รถไฟนี่พุทธฉายครับ พระพุทธฉายนะครับ นี่เลย เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศก็เชิงเชิงจะแห้งแล้งนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปเก็บตกจะไปถ่ายรูปกันนะครับ จะมีอยู่สองอุโมงค์เลย ทางรถไฟคู่ นี่ครับบรรยากาศนะฮะประมาณนี้เลย ครับทริปก่อนกลับบ้านนะครับ พามาชมนะฮะ มีคนมารีวิวเยอะนะครับ เรามากับเพื่อนคู่ใจของเรา นี่ นะฮะไปไหนไปด้วยตลอด นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวหาที่จอดรถครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเก็บตกกันนะครับ นั่นนั่น นี่ครับผมเราก็มาใกล้แล้ว อุโมงค์พระพุทธฉายแล้วก็อุโมงค์พระพุทธฉายสองนะครับ มีสองอุโมงค์ นี่เลย นี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เราจะพามาดูข้างในนะครับ เป็นยังไงบ้าง ไปดูกัน ทางค่อนข้างจะแห้งแล้งนะครับ ผมก็พลุงพลังเลยเนี่ย มีคนมาถ่ายรูปด้วย นี่นะฮะ ลมจะแรงนิดนึง อุโมงค์พระพุทธฉายสองนะครับ ความยาว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง เมตรนะครับ ก่อสร้างเริ่มพฤศจิกา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิ้นสุดธันวาคม สองห้าหกศูนย์ ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ก็นี่จะมีทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ นี่ปากอุโมงค์แล้ว นี่คืออุโมงค์พระพุทธฉายหนึ่งนะครับ เส้นนี้รู้สึกว่าผมดูใน YouTube จะมีทางรถไฟวิ่งอยู่นะฮะ เพื่อนๆที่มาเที่ยวมาชมมามาถ่ายรูปกันก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าต้องคอย ตาดูหูฟังนะครับ เพราะรถไฟจะมาได้ทุกเวลาเราก็ไม่ทราบว่าเราจะอยู่ตอนไหนนะฮะต้องระมัดระวังด้วย อุโมงค์พระพุทธฉายหนึ่งนะครับ อืมความยาวผมไม่แน่ใจแต่ค่อนข้างว่า อุโมงค์ที่สองน่าจะยาวกว่าครับอันนั้นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตรนะครับ ก่อสร้างมิถุนาสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ อุโมงค์นี้รู้สึกว่าจะก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทย โอเค ขออนุญาตถอดแมสนะครับว่าทำไม เราจะพาไปดูความมืดข้างใน เฮ้ยหลอนหลอนหลอน นะครับดูจากรอยคราบน้ำมันแล้วก็รอยความมันเงาของรางนะครับอุโมงค์นี้ น่าจะเที่ยว รถไฟวิ่งเที่ยวมากกว่านะครับ ไว้ เข้ามาแค่นี้พอ <laughs> เดี๋ยวรถไฟมาออกไม่ทันนะครับ เสียงกล้องเลย ฮัลโหล ได้ยินเสียงไหมครับ ฮัลโหล <laughs> นี่นะ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บภาพนิ่งก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้โหเหนื่อยเลยครับถ่ายไปหลายช็อตเลยเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูในอุโมงค์กันอีกรอบนึงแล้วก็จะ กลับแล้วหิวน้ำ <laughs> นี่นะครับก็ประมาณนี้นะฮะอุโมงค์พุทธฉายสองนะครับ สวยงามเลย ครับก็ขอเตือนอีกครั้งนะครับเพื่อนๆที่จะมาเช็คอินที่นี่จะมาถ่ายรูปนะครับก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องรถไฟด้วยนะครับผม เพราะว่าเราไม่รู้เวลารถไฟที่จะเข้าจะออกนะครับเมื่อกี้จะเป็นรถตรวจรางเข้ามาผมถ่ายไว้ไม่ทันนะครับ มาอุโมงค์หนึ่งแล้วเราก็โชคดีที่ได้ดู <laughs> แต่ไม่ได้ดูขบวนใหญ่นะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน โอเค action หนึ่งสอง <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวก็ถ่ายรูปกัน เดี๋ยวไปดูที่บ้านต่อ ก็จะพาเข้าไปดูที่นี่นะครับ อุโมงค์พระพุทธฉายสอง เป็นอุโมงค์ที่ยาวนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง เมตร นี่เลย พามาดูกันเลย วิวตรงนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ มีท้องฟ้าด้วยนะครับ อืม มีท้องฟ้าด้วย ตามมาเลยครับ เสียงเตะก้อนหินนะครับ ไม่ใช่เสียง <laughs> โอเค นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เข้ามาแค่นี้ เดี๋ยวเกิดรถไฟมาเราหนีไม่ทัน กล้องมันอาจจะจับแสงลำบากนิดนึง เราก็จะทำให้มันนิ่งก่อนนะครับ นี่นะครับ อยู่ใน ถ้าเข้าทางวิหารแดงก็จะง่ายนะครับ มีอีกทางหนึ่งอยู่ทางฝั่งบุใหญ่นะครับ ค่อนข้างจะลำบากทางรถเก๋งนิดนึง ผมก็เลยไม่ยังไม่ไปครับ ไว้โอกาสหน้าแล้วกัน เดี๋ยวเราจะฟังเสียงกล้องดูนะว่าโอเคไหม ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ ฮัลโหล เริ่มหิวน้ำแล้วคอแห้งแล้วครับ โอเค เดี๋ยวจะไปให้ดูด้านบนครับ มุมด้านบนนะครับ ก็ค่อนข้างชันนะครับ ถ้าขึ้นทางปูนจะง่ายกว่าไหม ขึ้นทางปูนจะง่ายกว่านะครับ ถ้าถ้าตรงนี้จะเป็นลูกรังนะครับ แล้วก็หินก็จะเละเลยนะครับ ทางก็จะสวย แต่เวลาลงค่อนข้างจะลำบาก มาดูกัน ขอโทษนะครับ ไม่ได้ลบหลู่แบบประการใดนะครับ ที่ขึ้นมานั่งมุมสูงนี่นะครับ ได้วิวนี้นะครับ โอเค เยี่ยม สอง สาม action นี่ประมาณนี้เลยวิวประมาณนี้เลยนะครับ ถ้ามาอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะมี ประตูรั้วให้เข้า แต่ผมว่ามันซับซ้อนนะครับทางตรงนี้มัน นี่ผมมาเลาะเลาะทางนู้น นะผ่านหมู่บ้านมาก็เลี้ยวขวาตามทางบังคับเลยครับลูกลัง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างบน เห็นภูเขาด้วย ท้องฟ้าสดใสสวยงาม แต่ละโซน โอเคเดี๋ยวก็คงก็พอแค่นี้นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย